อ่าหลวงพ่อเจ้าขา ลูกอยากจะทราบว่าไม่รู้เป็นเพราะเวรกรรมอะไร เกิดมาในชาตินี้รู้สึกว่าไม่เข้มมีมีความเข้มแข็งในดวงจิตเลยใช้คาถาก็ไม่แข็ง มาทำบุญหลวงพ่อก็ไม่เข้ม เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็อยากจะขอคำแนะนำจากหลวงพ่อว่าวิธีฝึกให้จิตใจเข้มแข็งเพื่อพระนิพพานชาตินี้ลูกควรจะฝึกด้วยวิธีไหนเจ้าคะ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ครับครับ
ใช้เบ้าหลอมเหล็ก
โอ
พอเห้ลวแล้วกิน ต่อไปใจจะแข็งร่างกายก็จะแข็ง
โอ้นี่จะให้กินเหล็กงั้นเหรอ
กินเหล็กเนื้อเข้มแข็งนะ
โอ้
ถ้าเนื้อเหล็กกินไม่ไหวนะ
ครับ
กินขี้เหล็กก่อน
<laughs> โอ้แกงขี้เหล็กได้นะรอดไปได้นะ
เอางี้ค่อยๆดิค่อยๆนะ
ครับ
ค่อยๆคิดใช้เวลาน้อยๆเราทำอารมณ์ต้องการสมาธิใช่ไหม
ครับครับ
ใช้เวลานิดหน่อยหนึ่งถึงสิบเราจะภาวนาให้ทรงตัว
อ๋อ
ถ้าหนึ่งไม่ถึงสิบภาวนาไม่ทรงตัวไม่คิดก่อนเลิกต้องตั้งต้นใหม่
อ๋อ
พอถึงสิบเราก็เลิกเอาแค่นี้พอ
อ๋อ
ใช้ได้ไม่ช้าก็ชิน
ครับ ขึ้นต้นจากจากหนึ่งไปถึงสิบแล้วก็พอทบทวนไปทบทวนมานะฮะ
ใช่ใช่